ตอนนี้ ช่างเขาก็กำลัง พ่นสี ซึ่งเป็นสีรองพื้น นะแล้วก็ต่อไปก็จะมีมากมายหลากหลายสี ก็จะมีสีสันอยู่ ด้านบนเมรุ นิยม นะภูมิใจมากโยมภูมิใจมาก ก็คือว่า วัดห้วยยางตำบลหินดาดอำเภอห้วยแถลงจังหวัดนครราชสีมา วัดของเราก็เป็นวัดที่ สร้างขึ้นมาปี 2556 ชาวบ้านก็มีประมาณ 60 กว่าหลังคาเรือน แต่เมื่อเราได้ มีความตั้งใจในการสร้างวัดแล้ว ญาติโยมทั้งหลายและก็พระสงฆ์ ก็มีความหวังใฝ่ฝันก็อยากจะสร้างเมรุ นะไว้ ประจำที่ วัดห้วยยางของเรา นะเพราะว่าแต่ละปีก็มี ปู่ย่าตายาย ล้มหายตายจากกันไปนี่ หลายคนทีเดียว เมื่อสมัยที่สร้างวัดใหม่ๆ ก็จะเห็นปู่ย่าตายาย ซึ่งท่านก็จะมานั่งให้กำลังใจลูกหลานที่กำลังช่วยกันสร้างศาลา การเปรียญหรือว่าศาลาปฏิบัติธรรม แต่ผ่านมาแต่ละปีแต่ละปีก็ ปู่ย่าตายายที่เคยมานั่งให้กำลังใจ ตอนนี้ก็อาตมาภาพก็มาเห็นแต่ เจดีย์ที่วางเรียงรายเอาไว้ เป็นของคุณโยมยายท่านนั้นคุณโยมยายท่านนี้ นะ ซึ่งล้วนแล้วแต่เป็นบุคคลที่ มีความสำคัญล้ำค่า นะแต่ว่าปู่ย่าตายายของเราก็ล้มหาย ตายจากกันไปในแต่ละปีแต่ละปี นั้นพี่น้องของเราชาวบ้านและก็ทางวัดก็เลยมีความตั้งใจ ว่าเราอยากจะสร้างเมรุ นะก็คิดโยมว่าโอ้เราจะหาปัจจัยมาจากไหนเนาะ นะเราจะมีเงินมาจากไหนในการสร้างเมรุ ในการสร้างเมรุหรือว่าสร้างเมรุ สถานที่เผาศพกบธาตุ ญาติโยมหลายคนก็มาประกาศบอกว่าถ้าเกิดว่า โยมตายหรือว่าคุณยายคุณตาได้ตายจากไปแล้วขอให้ได้มาเผาเมรุ ที่วัดของเรา อยากจะให้สร้างเมรุเสร็จไปไวเผื่อว่า ยายตายไปตาตายไปก็จะได้มาเผาเมรุหลังนี้อันนี้ก็อาตมาภาพก็เก็บความรู้สึก นะคำที่ปู่ย่าตายายได้พูดกันมาโดยตลอด แต่ว่าในการสร้างเมรุนี่โยมต้องใช้งบประมาณนี่ หลักล้านขึ้น เราก็คิดมาก ก็ไม่รู้จะไปหาเงินตรงไหนเพราะว่าวัดเราก็ เป็นวัด ตามชนบท ปัจจัยจะได้แต่ละครั้งก็นู่นโยมงานกฐิน ในแต่ละปีก็บางปีก็แสนกว่าบาทบางปีก็ นะ300,000ถ้าโชคดีหน่อยก็400,000จริงๆกฐินก็มีความสำคัญคืออยู่ที่ผ้านั่นแหละโยมผ้ากฐิน แต่ว่าปัจจัยนี่ก็เป็นบริวารที่ญาติโยมเขามีความตั้งใจอยากจะมาสร้างวัดพัฒนา แต่พอ พวกเรามา คุยกันประชุมกันเสร็จแล้วก็นั่ง ปรึกษากันว่าถ้าเราไม่เริ่มวันนี้ แล้วเราจะเริ่มกันวันไหน นะพอได้เงินกฐินเสร็จก็เก็บออมเอาไว้ พอมีปัจจัยอยู่ประมาณ 400,000 ก็ลงมือ นะลงมือสร้างเมรุ ก็ในขณะที่ ลงมือสร้างเมรุก็คิด อยู่ตลอดเวลาว่าต่อไปจะมีเงินมาจากทางไหน นะก็จะมีเงินมาจากลูกหลานของใคร นะเราก็รอความหวังอยู่เรื่อย ฉะนั้นก็พอได้สร้างมาแล้วความอัศจรรย์มันก็เกิดขึ้น นะอยู่ๆก็มีลูกหลานบางทีเขาก็นำปัจจัยมา จาก โรงงานนะ ได้นำปัจจัยมาเขามี เป็นเฒ่าแก่ เป็นเศรษฐี นะเขารู้ว่า ลูกหลานทำงานตรงนั้นนะทางบ้านกำลังสร้างวัดเขาก็ นะมีน้ำจิตน้ำใจ มีศรัทธาในพระพุทธศาสนาก็นำปัจจัยมาร่วมนะ 100,000 กว่าบาทนะแล้วก็ ต่อมาก็มีความอัศจรรย์เกิดขึ้นอยู่ๆก็มีญาติโยมได้นำปัจจัยมาถวายโดยที่ ไม่เคยมาเห็นวัดเลย นะไม่เคยมาเห็นวัดเลยแต่ว่าพอรู้ว่าทาง วัดห้วยยางกำลังสร้าง เมรุนะเขาก็นำครอบครัวมาก็มาอนุโมทนาปัจจัย 103,000 กว่าบาทนะประมาณนี้โยม นะซึ่ง พวกเรา ชาวบ้านและก็คณะกรรมการก็ได้จดบัญชี นะทุกขั้นตอนเลยตั้งแต่สร้างวัดมาตั้งแต่ครั้งแรก นะมีการจดชื่อเสียงเรียงนามใครเป็นเจ้าภาพอะไรทำบุญ นะ อะไรแล้วก็บริจาคมากี่บาทกี่สตังค์เราก็มีสมุดจดไว้ทั้งหมด3เล่มด้วยกัน ในการทำงานตรงนี้เรายึดหลักอยู่2ประการ1ก็คือต้องโปร่งใส2ต้องใจบริสุทธิ์โยมนะ2ประการนี้ ถ้าเราทำ ตรงนี้ ด้วยความโปร่งใสด้วยใจบริสุทธิ์นะโยมอยู่ๆแล้วก็จะเห็นถึงความอัศจรรย์มากมายหลายอย่าง นะและแล้ว สิ่งที่เราเฝ้าฝันมานานอยากจะมีเมรุ นะตอนแรกก็อยากจะมีวัดพอมีวัดเกิดขึ้นนะตอนใหม่ๆในโยมก็อยู่กับเป็น กุฏิหลังเล็กๆหญ้าคามุงแฝกนะโยม นะแล้วก็พอแต่ได้จำวัด ปฏิบัติไป นะต่อมาก็ได้สร้างศาลาปฏิบัติธรรม นะแล้วก็ต่อมาก็มาสร้างเมรุ หลังนี้นะงบประมาณ 1,500,000 บาท อาตมาเองก็ คิด ว่าจะได้นำปัจจัยตรงไหนมาเนาะปีหนึ่งเราก็รอแต่กฐิน นะโยมแต่ว่า อยู่ๆแล้ว ความฝันของ คณะสงฆ์ความฝันของชาวบ้านก็เป็นจริงโยมเป็นจริง นะปัจจัยที่พวกเราได้ร่วมกัน นะ ไม่ว่าจะเป็นลูกหลานก็ตามญาติโยมสายบุญก็ตามแล้วก็ปัจจัยที่เจ้าภาพมาร่วมกันทอดกฐินพร้อมทั้งบริวารก็มารวมพลังเป็นน้ำหนึ่งใจเดียวกันก็มา ร่วมสร้างเมรุหลังนี้ นะตอนนี้ก็กำลังพ่นสี นะก็จะมีการ พ่นสีแล้วก็ทาสีใหม่หมดเลยข้างบนแม้แต่หลังคานะก็จะมีการ พ่นสี นะก็มีช่างเขาชำนาญโยมชำนาญ ทีนี้ก็ถือว่า ในการสร้างตรงนี้เราจะยึดหลักว่าเราจะไม่ติดหนี้โยมถ้ายังไม่มีปัจจัยเราก็ยังไม่ทำ นะเพราะอาตมาภาพนี่ก็บวชมาตั้งแต่เป็นสามเณรมาจนบัดนี้ นะเห็นหลายครูบาอาจารย์สร้างวัดก็คือเอาวัสดุก่อสร้าง มาทำก่อนพอกฐินค่อยมาหักกันแต่ว่าบางปีกฐินไม่ได้ตามเป้า นะท่านก็ต้องมาคิดมากก็ต้องมาเครียด นะแล้วก็ ท่านก็มาเป็นทุกข์นะแต่ว่าที่วัดห้วยยางแห่งนี้ นะเราตั้งใจเช่นนี้ว่าเวลาเราสร้าง ก็คือต้องมีปัจจัยถ้าไม่มีปัจจัยเนี่ยก็อย่าเพิ่งสร้างมันจะได้ไม่ต้องทุกข์เราอยู่กันได้แต่เรื่องของเมรุนี่มันมีความสำคัญโยม มีความสำคัญตรงที่ว่าปู่ย่าตายายนี่เรียกร้องมากเลยว่าฉันตายไปก็อยากจะมาเผาที่ วัดของหมู่บ้านวัดประจำหมู่บ้าน ไม่อยากไปเผา วัดไหน นะที่ไกลหมู่บ้านนะแต่ก่อนยังไม่มีวัดก็ต้องไปเผานู้นอีกวัดหนึ่งทีนี้พอมีวัดประจำหมู่บ้านเขาก็อยากจะมาเผาตรงนี้ นะเราก็มาร่วมกันตั้งแต่เบื้องต้นปลูกต้นหมากรากไม้นะร่วมรื่นชื่นใจใครมาก็ประทับใจโยม ฉะนั้นเมื่อเมรุมีความสำคัญนี่เราก็จำเป็นจะต้องสร้าง นะก็ได้ช่างมืออาชีพนะช่างอิน นะโยมพ่ออินช่างอินก็มีประสบการณ์เกี่ยวกับงานวัด มานี่ก็30กว่าปีชีวิตก็อยู่กับเมรุอยู่กับศาลา อยู่กับโบสถ์อยู่กับกุฏิอยู่เกี่ยวกับการสร้างซ่อมแซมบำรุง การสร้างซ่อมแซมการปฏิสังขรณ์ นะแล้วก็ส่วนหนึ่งก็ยังบำรุงวัดวาอารามเช่นหมายความว่าแกสร้างเสร็จแล้วบางทีแกก็ทำบุญช่วยด้วยเนี่ยประมาณนี้ นะแล้วก็ได้มาทำลวดลายต่างๆนิยม ก็ถือว่า เรื่องของเมรุเราก็ นะสำเร็จไปแล้วประมาณ นะ 97% ก็ว่าได้โยมนะก็คงทาสีจากด้านบนเสร็จลงมาเรื่อยแล้วก็เก็บกระเบื้อง นะ โยมช่างใหญ่เขาบอกว่าก็เก็บกระเบื้องแล้วก็ด้านล่างก็ไม่มีปัญหาทำง่ายว่าอย่างนั้นก็เก็บด้านบนลงมานะทีนี้ เมื่อสร้างศาลาเสร็จสับเรียบร้อย ขออภัยโยมเมื่อสร้างเมรุเสร็จสับเรียบร้อยต่อไปก็ มีความคิดหันทางไปทางเดียวกันก็คือต้องการอยากจะสร้างศาลาธรรมสังเวชสร้างศาลาพักศพนะ นี่ก็เป็นงานชิ้นต่อไปอย่างนั้นญาติโยมทั้งหลายที่ท่านได้ รับชมก็มาร่วมกันนะโยมเน้อนะที่วัดห้วยยางตำบลหินดาด อำเภอห้วยแถลงจังหวัดนครราชสีมาวันนี้มีเจ้าภาพดิน นะก็ร่วมกันเป็นเจ้าภาพคนละรถสองรถมาก็มากมายหลายบาทหมื่นกว่าบาทนะเดี๋ยวอาตมาภาพก็จะยืนประกาศณที่โล่งโปร่งสว่างกลางแจ้งตรงนี้ เดี๋ยวรถดินก็จะเข้ามาถมดินแล้วก็เตรียมสถานที่ในการสร้าง ศาลาธรรมสังเวชโยมนะ อาตมาภาพเองก็ ว่างก็มานั่งดูกับเพลินโยมเพลินนึกถึงว่าโอ้เรา พากันมาถึงวันนี้จนได้เนาะ ตอนแรกก็หนักใจว่าเราจะสร้างกันได้ไหมวัดเราจะมีเมรุไหม นะพี่น้องชาวบ้านเราก็เป็นบ้านเล็กๆนะก็นั่ง พิจารณาไปเรื่อยแล้วก็นึกถึงความเก่าแล้วก็พอได้เห็นช่างเขามาทำงานนี่ก็เพลินโยมเพลิน ได้เห็นเขามาพ่นสีได้เห็นเขามาตกแต่ง ได้เห็นเขามาปรับปรุง นะแล้วก็ดำเนินการเพื่อให้เมรุของเราประสบความสำเร็จ 100% เต็ม นะก็มานั่งดูแต่เช้าโยมชอบ นะมานั่งดูแล้วก็ หาความรู้เพิ่มเติม นะนี่เราก็ อุทิศตนให้กับพระพุทธศาสนาเสียสละ นะให้กับประโยชน์ส่วนรวมนะอาตมาภาพก็จะมานั่งดูช่าง แล้วก็จะมาเรียนรู้ มาปรึกษา นะช่างเขามีประสบการณ์เขามีฝีมือ แล้วก็ดูวิธีการต่างๆในการสร้างเมรุนะบางทีทำไมเขาขึ้นไปพ่นสีทำไมเขามีความชำนาญนะอาตมาภาพลองขึ้นไปช่วยทาสีเมื่อวานนี้ก็หวั่นๆเหมือนกันขาก็สั่นนะโยมเพราะว่าถ้าพลาดแล้วก็เรียบร้อยเลย แต่ว่าช่างที่ทีมงานเขาได้ทำอยู่ตรงนี้เขาชำนาญมากโยมเขาขึ้นลงขึ้นลงพ่นสีนะเราก็อยากจะมีส่วนหนึ่งก็ช่วยไปทาสีช่างเราก็ได้อานิสงส์ได้บุญนำพาญาติโยมร่วมกันบริจาคจตุปัจจัยมาร่วมกันสร้างเมรุนี่เราก็ได้อานิสงส์โยมอาตมาก็จะดำเนินการอย่างนี้แหละโยมก็จะนำพาญาติโยมสร้างความดีต่อไปนะโยมเนาะเดี๋ยวก็จะเห็นตอนเมรุสำเร็จโยมนะก็จะมาอัดคลิป แล้วก็จะให้ญาติโยมได้เห็นความต่อเนื่อง ได้เห็นขั้นตอน ได้เห็นความเปลี่ยนแปลงนะตั้งแต่ยังไม่ทาสีแล้วก็เห็นตอนทาสีสำเร็จนะแล้วก็เมื่อเสร็จสิ้นจากการปูกระเบื้องก็จะได้บันทึกเป็นวิดีโอให้ญาติโยมได้แลเห็นกันนี่ก็เป็นงานในการสร้างเมรุณวัดห้วยยางโยมนะก็ขอเจริญพร